ร่างไซยาที่เพื่อนๆชอบมากที่สุดในเรื่องดราก้อนบอลคือร่างไหนกันก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ แต่ถ้าสำหรับญี่ปุ่นสึเกะแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นร่างซูเปอร์ไซยาบลูอย่างแน่นอน แฟนๆดราก้อนบอลเนี่ยจะพลาดไม่ได้แล้ว PUBG Mobile X Dragon Ball การ collab ครั้งใหม่ ที่จะมีการนำเซตต่างๆจาก Collection Dragon Ball Super มาโลดแล่นบน PUBG Mobile ฟิกเกอร์เหล่าตัวละครอย่างบลูมาเศรษฐีนีจากแคปซูลคอร์ปอเรชั่นพระเอกของเรื่องซุนโกคู ทั้งในร่างปกติโกคูร่างซูเปอร์ไซย่าโกคูร่างซูเปอร์ไซย่าบลูตัวร้ายกลับใจพิโกโลครั้งนี้ก็มาด้วยนะ พระรองตลอดกาลป๋าเบ ทั้งร่างปกติ ร่างซูเปอร์ไซย่าและร่างซูเปอร์ไซย่าบลูร่างฟิวชั่นสุดเท่อย่างเบจิโตในร่างซูเปอร์ไซย่าบลูมีไอเทมและเครื่องแต่งกายต่างๆ แพ็คเสียงชุดใหม่ อีกทั้งเนี่ยยังมีไมค์จากโลกอนาคตและทรังจากโลกอนาคตมาโลดแล่นบน PUBG Mobile ด้วยค่ะ ซึ่งญี่ปุ่นสึเกะเนี่ยก็เมนทรังเลยนะคะ รวมถึงธีม Home Figures ไอเทมและอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการตกแต่งบ้านธีม